สวัสดีครับ อาการของการโดนเพลี้ยไฟต้นสตรอเบอรี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ รุนแรงและไวมากครับ มาไวจนแบบโอ้โห <laughs> ตั้งตัวไม่ทันเลยครับ นี่ โอ้โห ดูครับ ดูไว้นะครับ ต้นสตรอเบอรี่โดนเพลี้ยไฟครับ นี่ เป็นลักษณะนี้เลยครับ ใครเป็นมั่งครับ แต่เป็นก็หายามาฉีดนะครับผม คือผมละเลยการดูแลไปนิดหน่อยครับ นี่อันตัวนี้ก็ตายแล้วครับ โดนเพลี้ยไฟ นี่ใบมันจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่ ขั้นรุนแรงเลยครับ ใบมันต้นมันก็จะเริ่มเหี่ยวตายไปครับเนี่ยแบบนี้เลย อันนี้ผมก็ยังอาศัยรดน้ำอัดปุ๋ยครับ อัดยูเรียครับผม ให้ต้นมันแข็งแรงสู้กับ เพลี้ยไฟฮะ มันดูดน้ำเลี้ยงจากใบ ก็ วันนี้ก็จะไปเตรียมตัวไปซื้อยาครับ มาฉีดฆ่า เพลี้ยไฟเลยครับ ผมก็จำยี่ห้อไม่ได้ครับผมเป็นซองสีเหลืองๆครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วผมก็เม้นมาใต้คลิปนะครับแล้วผมจะบอกไปในเม้นนะฮะ <laughs> นี่ก็โดนแมลง ทั้งแมลงทั้งเพลี้ยไฟ อาจจะตัวนี้ตรงนี้ยังไม่ได้โดนผลกระทบนะฮะ ก็ผมก็ย้ายลง จะย้ายต้นที่ยังไม่ได้นั่นไม่โดนเพลี้ยไฟนะฮะย้ายไปอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ก็จะฉีดยาป้องกันแล้วครับ คือผมไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ พอมาดูแลแล้วก็ <laughs> แบบที่เห็นนี่ครับเพลี้ยไฟ ลุกลามขนาดหนัก น่าเสียดายครับ ไม่น่าปล่อยเลย โอเคครับเดี๋ยวผมไปซื้อยามาฉีดแล้วก็จัดการจะได้ผลยังไง ผมจะมา อัปเดตให้ดูอีกทีนะครับว่ามันได้ผล ไหม เป็นแบบไหนอะไรยังไงฮะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ